ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าเครื่องฟอกอากาศนะครับ รุ่นหนึ่งของ Sharp เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับใช้งานในรถยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ขนาดกระทัดรัดมาก สามารถวางไว้กับที่วางแก้วน้ำในรถยนต์ได้นะครับ จะพอดีเลย ส่วนคุณประโยชน์ของมันก็คือ เราเอาไว้กำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ หรือว่าพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆ เพราะว่า Sharp รุ่นนี้มี ระบบพลาสมาคลัสเตอร์นะครับ เหมือนในแอร์หรือว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็วิธีใช้งานก็คือ เราก็เสียบนี่นะครับ เป็นซ็อกเก็ต สิบสอง โวลต์นะครับ รุ่นนี้จะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้ากับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ พอเสียบปั๊บ วิธีใช้งานเราก็แค่กดเปิดตรงนี้นะครับ ก็จะมีลมออกมา ซึ่งอากาศก็จะเข้าทางนี้นะครับ ถ้ามันสกปรกเราก็สามารถถอดทำความสะอาดได้ วิธีจะเพิ่มแรงลมนะครับ เราก็กดตรงนี้ปุ่มโหมด หรือว่าถ้าในกรณีอยากให้มันแรงลมสูงสุดนะครับ ให้กดเทอร์โบ ตัวนี้จะเป็นการเข้าสู่โหมดความแรงลมสูงสุดนะครับ ซึ่งข้อเสียของตัวนี้ก็คืออาจจะมีอาการรบกวนคลื่นวิทยุบ้างนะครับ ขณะใช้งานทำให้วิทยุไม่ชัดนะครับ ก็โดยรวมก็คุณสมบัติก็โอเคนะครับ ใช้งานมาสักพักก็ลดกลิ่น ลดเชื้อโรคได้ดีเหมือนกันครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม